ูตะกูเอาเงินเอไล้เนามาอโอ้ยน้องไลให้เมียเป็ดบอกคยเห็นน้องไลให้เนียนะนี่มไบ้านนั่งตุ๊กานคือ่งนีใกล้กันเด้อโอ้ยคนโตนตั้งใจพังอยางฮงเลยให้เนี่ยคุณหายคือให้ใช่าบนชาดบ้านชาดพูดใจ ป้าใจยังไมแหละตอนนั้นแ,แต่ว่าบบเ,เห็นเจ้าเนะาะเออป้าป้าคนได้แบบได้ที่นะแล้วว่ามีน้องไล่ไปโบเห็นสมมติว่าน้งานองตุ๊กอยากออกก็ออกได้ขไปเปาขาไม่ได้บังคับเรื่องนี้ฮะอออกอ็อ,ออกบ้านจังหาสมมติว่น้องอุตุกต๊กอึดอัดป้าเอ้ยอยากออกบ้านจังหากขาเล้วแต่น้องตุก๊กเมืเลือกัที่ผ่านมาเนี่ยจะห้าก,กับโบได้ว่าว่าให้เพิ่นออกไปนั่งเนาะนั่ง้เพิ่อนตัดสินใจเองเพิ่อนตัดสินใจเองคือน้องที่ใจนี่น้องเพิ่นตัดสินใจเองน้องพยายามทะยูเรื่องนี้แม่นว่าเอ้ยที่ว่า nó mới có trả làm thế nào? Gà non tóp, dưa cơm, mấy món men. Vâng, không có gì. Không à. có gì. Khiên là phân chua. Mềm men, mình ăn được. Khiên kia, phân chua. Phân chua có vui đấy, nó có vui đấy. Phân chua có vui đấy, vẫn còn vui. Sẵn nhờ. Thì cho non tóp. Gà, lao, lao cả bộ đồ. Cháo hai. Lao, hồi đó ai vậy? vui, xúi. Lao kia, cháo. Cháo của ai? Mồi nó cứ kêu khen

ใาใจใจ้อกถูบ้านเองเส้ั่เ้ถืดกาเองเลยอางนี้้า้ครับยนคมืดพี่น้องคราบมันนีกับผลตุ๊กินนี่กับอไรอ่าตัวหอาใช่ว่าเสีนะไอหยเช่นนี่นะผลปัดขวดสะอาดเลยบันี้เนาะเกาะวันนี้อะไรบอใช่ะเออมีสอห้องเนาะันนี้น้องตุกน้อยจะนี่ว่านี้นะน้องตุกน้องจะหอนี่เนาะไคน พี่นอนอยู่ด้วยกันและจะอบอุ่นเนาะแห้งทองแห้งใส่อยู่อ๋อเ้าพีนานสบายดีเด้อพี่นอนเนาะสบายดีพ่อพี่นอนอิ่ซกันเบิดสุขภูสู่คนพี่นองเนาะแต่ว่าอย่ามาไฟอยู่ไรไ้ใช่ไัมอ๋๋ออกอน๋อออ ตะเบี้ยขี mm. mm. ้กันจะได้ว right ันนี uh ้ม huh> ี oh, yeah, oh, s <S ิยังก right. wow, yeah. ันแมนแมนแบ่งปันกันแบ่ไปกันกินแบ่งแพงกันได้เนาะอยู่นัวงกันกินนัวงกันมีิยังกันสู่กันกินมันครอบครัวเดียวกันเด้แม่นเบาก็ะจำชีวะว่าให้เจ้าผู้เดียวผู้คือจะฮวงกันบ้างดีฮวงกันเพราะมคือฮุ่งเจ้าเฮ้ยตุลุ่มก็ฮ่งบ่จ้ะหมดได้ฮ่งตุลุ่มจะฮ่งบ่ใช่เรื่องไม่ละไปของเจ้าเป็นนี่เมยเราจะเทิง แต่ว่าตอนนี้มันสีเออสีนเมื่อกี้่ะเม่อกี้เขาบว่ามันเปล่ยนไะเานเมื่อกี้าป่ยนเป็นสีขึ้นมก่นมายวาัเปลี่ยนไครับมันมันเตือนนะจ๊ะตึคปาเนาะเอาาไปยังมาไปยังเอาตะกูตะกูเอาเห็นแวเนาะบ่โอ้ยโอ้ยน้ำลจิ้หายนียเป็ด คืให้บอกคยเห็นน้องไลให้เนียนะใช่เนี่ยจะพาบ้าน่เพาิหบ้านนตุ๊กจะพาบ้านคือสะอาดจะนิบใกล้กันเด้ออ๋อโว้ยคนตกลยตั้งใก่พองยางแห้งเลยให้เียคให่คือให้ให้บ้านสาดบ้านสาดพดบ้านสะอาดมันมเออมมกเีแวี่เอ เงินเราล้างได้หมดแล้วเนื่นเนอะชายจะข้อมมือที่เด้อือข้ามเอ้ยลูกชายคนนี้เนาะยังยังยังไม่ได้ถือผ้าอีกทีถือแล้วเอ้าจะเดือนเนี่ยสองโอ้โหเนาะมีอีกแล้วแต่บาทเนาะคิดได้ใช้เชาวนี่บาทนี้มีมูอต้องน้องไล่กันเรือยเนี่ยไล่กันเรื่อยน้องตู้กับมีมูออยู่เรื่อยน้องกันหลายบาทนี่อือ แต่ว่าทั้งนอกบุท่านได้ไปกวดด้ยแต่ใครเราทังอาลูกัวลวว่าทั้งน้องไน้องไซเปนะหาเงินเงินเยอะคณลูกคนมันไปตลอดเลยมีเงานตลอดเราเนาะทงนเมอคนจะแต่ปุ๊ปยนี้ยว้ากันอยู่นัการฮักแพงกันเด้อมีเงียกาึ่งากันเพื่อนมอบหมายว่ากันคบขำ้วนี่เลิกคนแรกสิมกเดือเลิกคนแรกบนทางเพื่อนไม่ชงว่าเลยก็ใช เฮ้ยว่าไปเลยเบียดนอกไล่ได้อยู่แน่ว่าอันอายอายของท่านฮู้นะอันจุ่มเจ้าอันแบบอยู่ต้องการโดนอลไวบ้กับน้องไลประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเออหาข้าวเห็นในช่องเขาพอดิตเขาชังเขามาได้ว่าเออต้องพอเป็นเป็นตาลังมาถึงเลยเด็พอหาเห็นเจ้ามูอแรกเลยได้ยินน้องตุ๊กว่าอยู่อ่ะเอออันเกรงใจ ป่าใจยังไี่หละตอนนั้นแต่ว่าบบเห็นเจ้าเนาะเออป่าคุณได้แบบได้ทีนะ่แล้วว่ามีน้องไล่แต่ยังไม่เคยเห็นสมมติว่าน้องตุ๊กอยากออกก็ออกได้เพ่อไ,ได้บังคับเรื่องนี้ฮะก็ออกบ้านแต่งหาสมมติว่าน้องอตุ๊กอึดอัดป้าเอ้ยอยากออกบ้านแต่งหาขเขาแล้วแต่น้องตุ๊กนั่นแหละที่ผ่านมาเนี่ยเข้ากับเรียกว่าให้เพิ่นออกไปเออนั่งรู้ไหนั่งรู้เพิ่นตัดสินใจเองเพิ่นตัดสินใจเองคือน้องยิ่งชี้แจนี่น้องเพิ่นตัดสินใจเองน้องพยายามอยู่เรื่องนี้มันแบบเอ้ยชี้ว่า นั่มืก็จะไดงแรงแทบจะแไงต้นกตุกอยู่กระทอมมันโมเมนต์มันมนก็จริงเลยใจอะจรเพิ่งดูเวนเป็นนั่นเลยใจปาเนี่จแตาเพิ่งูก็ดูได้นะครับเิ่งดได้ยังไม่วานยัง สวัสดี่ะเอแสดกําลังตุ๊กานเราเราก็บ่รู้ว่าเจ้าหายเราตอนนั้นเราก็ว่าในอ้ายว่าแล้นั้นอยากจะอยู่ซื้อแล้เกรงใจเจ้าเจ้าก็่ก็ไายพ่นงมีความเกรงใจเจ้าเองแล้วก็เลยพากันอยู่จากบ่้วาหยังเฮาเลยว่าเฮาก็เลยอ่อยู่ก็อยู่ไปเด้เพิ่น้จเพิ่นว่าทางอสิบ่บ่สิข่อยลมมันลยาือสิบ่ฮู้เด้น้อง คนยังบนัู้้เนี่ยคนยังบวนัู้่คนอยคิดคิดไปอีกแอบไอีกแอบไอีกใจเอาซีบอลนะเออขึ้นาเอออาเจ้าของพิ่เเนเิเองอ๋อสาเหตุที่ว่าเจ้าวกเข่ากล้องที่ผ่านมาคิดว่าเจ้าของพิษบอกเมไอ่เคือว่าเขามายูดีเขามายูเนี่ยมาเ่คือว่ามาแบบว่ามาแบไรก็ของินไรก็เ่อเ้านนี่นี่ะงนี่ไงน้อยใจน้อยใจเนีะจริงๆ้วเขาไม่ได้เคยว่าเคยบอกใครออก แต่ว่าบัดแต่ว่าบัดนี่บาเตียงเบอเตียงบอหอีกเนาะโอ้โเาะโมเป็นยังพอบากันคลิปร้อยแล้วมาตาให้ยคยไนียโ้โหอยาพูดวห้ได้มาตาเราหาน้ำได้ด้่าบัได้ว่าช่วยนอกเออนองมวยพุกปั้นทนเดียบอนอกมวยเคยคิดว่าน้องแบบนั่นแบบนี้เออนอกก็เลเคยเนาะ ก็ที่าัจจุบันนี้คือที่เข้าใจหมดเลยนแปัจบันนี้พราะแรกก็คือทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วบันนี้มูวยังมูมีเรื่องเล่ายังบันนี่มีแต่หักแคงแนงปันกันเนาะการบูมารตียงเนาะแล้วก็ว่า ถ้าน้องไล่ยู่จนเท่าแก้ก็ได้ต้องตุ๊กอยูจนเท่าจะแก้ก็ได้น้องแต่ชาบุมีทางไปมาก็ได้ที่นะชาวบุมีชิดขายอะไรชาบุมีชิดว่าเป็นของขายเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนน้อยเป็นเพื่อนมูนเพื่อนมั่งเลยนะกับผู้ใดมีเงินอยากปุ๊กใครก็ได้ที่นะเพื่อนนึไดเด็กน้องทำตุ๊กันนี่น้องตุ๊กไวเช็ดเพื่อนไหมกันฮารมมืตุ๊กวอลมือตุกเหมืนบ่ อยากออกจากน้องนะน้องก็เป็นขับเด้อแต่ว่ามันเป็นพิษกันได้น้องเป็นพิษกันตัวอยากออกเป็นไม่ออกนี่คือพูดที่เกินตัวแล้วเองก็คือิตรอยากออกจากบ้านหลังนี้ไปนะไม่ว่ายยังเออมันจะเป็นเรื่องธรรมดาเข้าวันละเข้าวันละยุ่ยกับยุ่ยยู่แล้วกไปกลัวกลัวมันเลยนะเอออยากมีเป็นของตัวกับบุพพิธเห็ดได้ยังดีได้เห็ดเรื่องจะขอกได้เลยมาแล้วก็คือเป็นตัดสินใจแบบนี้ไปเลยเนาะแต่ว่ากับบุพเพยังบ์บาริยพุ่งจะ อยงราเขาก็ย okay. like oh. kind of oh, oh. oh. ู่รกันไปเนาะเป็นยังรอคุยงเลยมันก็ห้องไปห้องันไเลยครัก็อยู่ในห้องกันนเถ้า้ากออกก็มีแต่คอยจะดูแลบ้านเเดียวปวดเ่อางง้อดน่งง้องนลันอง่นางลงลมสะอาดจับ้านบเมีเมียก็ต้องเทียตามแล้วเมียจะกินเหล้กกินแดงมื่อนี้เียมไม้แล้ว่แต่ว่า ว่ายญาติน้องน้องไล่กูเทิงนองไรเคยทูบ้านบออีซถามเคยทูไปจะน้องทูเพียวเอออกเด้อน่องไลมีนาทีหาเงขนดีสุกอนข่ะอะยังเอาเขนยังเรนอาอยู่พระว่าน้องยาวจน้องไล่เหมอนโอ้ยเ้าปุกน้องไล่ึมาปุทูเพื่อนอยากทูนอนเหน่งอยู่แม่บ้านใจกล้าลยแต่ปุัวทูเพือนมาเลยค่ะเสียนอนหามล็อหามปุ๊กได้ขนาดเสียนอน าุใช่เนาะว่ายังกบอลบดชะเนาะตั้งแต่ได้เมียทำได้ตู้ซักผ้าไหมเห็นว่าให้เมียเป็นกี่ข่าท่านชี้ดอกกะมีแต่เพื่อนซักเนาะเสื้อผ่านะแพ้จีนะกรับถูบ้านด้วยใช่ไหมถูบ้านกับเพื่อนอะไรโอ้ยชาวมีเรียนว่าย่องว่าอะไรกับฮ้ากับตัางคนตัางเรียนเฮ็ดเยอะ หน้าหน้าที่หน้าที่ไผมันหน้าที่หน้าที่มันตัวหน้าที่ว่าเฮา่กบ่ได้ว่าบ่ได้ตีเนาะว่าเฮ็ดอยู่เ็ผัวปนซี่เพิ่นบ่ได้จบเานะคือืว่าเฮาต็มใจกันแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้านะชยกันซี่้ยได้ครับช่ยแต่ว่ามีแต่เพิ่นนั่นแหละักเนาะแต่ว่าบ่จําเป็นอีีซี่นะอ่านี่ได้จังว่าโอ้ได้ซําได้ตู้ซะจักเครื่องไม่น้องว่าโอ้มาได้มวยมานย่ซะตู้สื้อาใหม่อยู่บอ่าส่วนนี้เฮจะแต่ว่า จังมือหนึ่งโบจากน้อยถึงกระชั้นอ้าวเด็ได้ กัดกะมีความสุกดีบได้อึดอัดใจอย่างตีเห็นในลูกในปัวนชั้นก็ได้โอ้ยบ้านกระบ้านทัวเนาะเห็กระามาถจะคลองนียนะเห็นไปเลยเห็นไปมีความสุกไปกับใครเีบ้านทำคำเชียงสักเครื่องไปน้ำรถนี้อืองเอือเออยู่จมกันมอยู่ั้คม่อเยวตอนี้คือขาดดิคือหยอกคือยังหขด้วก็อกตเฉียไม่นงานนะนอนะเกียกเคยจมบางทีทัเรนก็จมไปน้ำยกางไไปน้ำ เออเรียปกติเนาะเพื่อนเงียบหลายก็บ่ม่วนเด้มันบ่มีสีสันเนาะเบิ่งบงเน้องไล่ว่าจบยังวยอ่ามันก็มีเออเจ้าน้อเรื่องปกติแม่นเแต่น้องตุ๊กมื้อนี้ก็คือว่าเห็นว่าอยู่ได้เมื่อกี้นีก็ได้แม่นบ่่ยังอนีเนาะอย่าี่คือบ่ดทองแล้วว่าสิเมาาวาหยอกวาหัวกันดอกพี่น้องบ่มีสีสัน วางมือแฮปปี้ได้นนี้มันลตโตไแลามือเป็นอไม่อโต้โดมู่จะไหวใจ่เข้ากัเว้นะใด้วดโดยปห้ที่นกีรรถดอกเนาะกดใจเข้าึไปแน่ละเจหัวเจ้หัวไปเหยียบเละแล้วไปเนล่หยียบอ่าเอาาคำกับมืดเลยที่้อาเยยนอทั้งเข้ากับจได้อวยคน้ทับไปเนา หกโมงมาวันี้กับบุรีมีไงาน่อยทั้งพวกเบากันมากันมาเยี่ยมยามทานข้าวพอดีพ่อทางบนเตียงพอดีเพ็นเรื่องนี้ห้ก็ดีใจน้ำทังน้องเพื่อนเป็นอนเนาะจะสิบของข้าใจเนาะว่าเป็นจังชั่ังซี่นะสิบมุ่งบัวจ็คสิงห์เพือนเอ้ยบุหอดอกบหอดอะไรสิแปดปดมุงไมยากเราพวกเบานะอาวกับบรีซื่ออย่างมากไม่ใจเสียมันห้ อ๋อนี่เล่นกันเด้อเล่นกันสคนเด้อเออเมีโมลเบากัได้ใหทองกันเนาะนั่งล้มนั่งล้ไปมาเดียว่บาสิเก้าคนเด้ออ่าสบายดีแม้เบิงเบิ่งนงินเข้าทั้งนั้นเออพ่อพ่อิ่นเข่ามาลยมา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 ม่มาม่ามามานาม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 อามา เออยนะใครอยู่ดอกผมมีปูมียาจะมีปูมียาเพื่อชซียเฮดเพิ่นนะอ่แม่เนาะตามื่อตื่นตาือืกอ่อือแล้วเานะแต่ว่ามันยกใม่เด้ไโยกม่จะนอไ่ใช้คดาเด้อด้ด้ดยแต่ได้้องลูกดินลูกตีกี่บอมยตีอยูนะมันตีมวยเก่งอยู่บอกดยสุดยอดไม่ยิงคนนี่โด มายิ้งยิงบ่พักเงี้ตือนราเช่นย่ายร์ยังยืนยันยืนยันคำเก่ากูเชื่อมออกอ่าการาหรือเปลบาเนี่ยนี่อ่ผูแล้วหมอคนว่าว right? ่าผ right? <c oughs> <c oughs> ูยิ่งแต่ไอ่เคยถวายว่าผู้ชายดิเบาเสียบดิเอามีการพนันคือึ้นบ่เจาะนะมีแล้วแต่เป็นพนันรเบคเอ็กลยนเยเนอันจาจ้ว่าจากนดนอันว่าาว่าจังได้ใช่แล้วว่ะผู้ชายผู้ชาย เบียร์ลากหนึ่งแล้ววะเตรียมเลาะเขาบัตรท่าบัเบียร์ลากหนึ่งเลยบทหาเออเพราะเพราะว่าก็พ่อผู้ชายนี่ะก็เห็นทั้งน้องไล่ที่แต่ผู้ชายนี่ยังก็ได้ทั้งผัวเนาะโดยเพราะว่าทั้งนี้ก็มีแต่ผู้ชายเลยบ่แมัตรท่าน้องจุ๊บนี่มีแต่ผู้หญิงด้วยหญชายหนึ่งเนาะแต่ว่ายันว่าชวนหลายมันจะไปทั้งทั้งผัวอะไรผัวผู้ชายหลายกลัว แต่ก็เลยว่าเออจะหมอเบมันเสียเมาเลิศพมดเกี่ยวเบียร์ร่างหนึ่งอยเดีมือมือออกกำลัเนาะอ๋อได้นั่นก็ได้ใช่แต่ว่าไม่กินเบียร์เนาะอ้าวเมาเบาแล้วก็เมาเบานี่เลยนี่เมาบริกรกินเบียร์ได้กินยังส์กินแต่น้ำเปล่าเนาน่องน้องห่วยตั้งดุเลยเออปวดหัวทำบ้านเจ้าแล้วบาดี้ใส่ผ้าพื้งกันแดดผ้รอง น <To> ้องตุ๊กเพิ่นก็สิบ่ได้นอนหนาวแล้วบัดนี่ก็น้องไล่หาวเว้าและน้องตุ๊กกนมีชื่อโตกะแต่ตะกี้เราก็อยู่กับอุ้ยได้เนาะแม่นว่าพีหญ่นว่าเออนเฮ็ดือเอ่อน้องไล่น้องแต๋มนบ่น้องตุ๊กกชิดอน้ําของน้องน้องแตบ่เรียกเว้านะบัดเจ้ากชิดในน้ําเมียน้องไเอมันก็เต็มเปียกเกาแม่นครับ ด้านเด็กคือบาเต็บก็น้องขดพยายามออกก็ออกด้าน้องต้องจะออกก็ออกเพราเด็นน้องตุ๊กเนาะเดินผืนนี่กับป้าไเลยเด็กคือเราทางลูกของลานของทางน้องกนี่ลาอยู่ลานเล็หล่อจะปอดจะแปดตอกันไปช่วงอายุหัวเข่านี่ยน้อยมาบัดไข้มาหัวเข่าป่วยให้เติมดิยันว่านี่เนี้ยมอแต่มาขี้มูกทั้งนี้อยู่ได้ด้ิจ้าได้ป้าเอ้ยใหม่เนาะใหม่เลยหัวเท่ากอน่ะ mì tè ơi bố mày đó bố ừ. mày được mà bực mình mày bộ vậy bực lâu của bổ sung quân chỉ hải nó bổ quân chỉ bỏ là lương nhiều tức là tỉ mui lưỡi chắc hả ơi ừ. <laughs> bờ được nó à. Nhà, nhang về thang này cả mì tè thả bùn cả đó của cậu cả ăn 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 เราต้มาแนวเดียวตไกตไกมีไกหลายบ่หตโตดา3-4ตแหละเออคนท้องเจ้านี่ถ้าได้กินต้ไก่กกไข่ได้แบำรุงแน่เนาะไกน่ะบ่ชวนหลายมีแต่แกงหน่อไม้เพราะว่าแกงหน่อไม้บักเซานี่ะบ่ปานใด๋กไม้เนาะแกงหน่อไม้มื้อหน้าบ่เออไม้มีแต่จังได๋ก็อย่า กินยังกระยาแค่ได้กินน้ากันนักแทงกันเพิ่นชืน่อกระต้มขนมมาตอนยังกะเจ้าได้กินกะให้เพิ่นได้กินน้าเพิ่นได้กินได้กินน้าเออแบ่งกันกินมันเจ้ากะนับถือเพิน่นทำป้าเพิ่นระนับถือเจ้าต้องไถ่ลายแบบนี้เือดวกันเลยบอกเหว่าโอ้ยเนาะคนอื่นคนไก่ได้อือและหนึ่งข่าวหนุ่งนั่งกับเปียนกันแต่ว่าอะไรกัน แต่ว่าพาแรงพาง่ายน้ำกันกะไรต่อกัวใจหัวมันกับบ๊ีปัญหาแม่แต่ว่าแค่เน้นจะคิดกันคือว่าเนี่เราชิมเมอร้าเจอเลยค่ะเจ้าประยู่กับพี่คุณลุงเมาเลยาดเแต่โคบุญมาเลยโว้อันนี้อันนี้เขาเสียงรถนอ่ะโดยโอ้จื่เขาเสียงรถเนาะโดยโดยโดย จะทำจนมืดเนาะใช่ไหมพี่น้องเนาะหาเงินแต่ละกีบแต่ละบาทเลยพ่ได้เป็นง่ายเื่อครบ่คัวเนาะแมนเพื่อสิได้เงินได้ค้ำไปจะวัิด้อบครัวได้พี่น้องเนาะรู้น้ดหนอยด้วหันบ้ามเจ้าแล้วสูเพื่อนสูชาติมันขึ้นคนเี้ยทมือพราดมันยังระบังได้เหรอ ที่บอกนี่ยากยังดอกอ้าวมันอย่ามันมื้อพอละอยู่หันแล้วอย่าไปดีๆมันละเตอโหดเอ้ยน้องแงรครับโอ้ยระวังเด้อเนาะคืนช่ําไเบิ่งน้องตุกเอ้ยเนาะเออคือคือได้ยินว่าแม่มาเกิดนําบอกพูดจังได๋เพิ่นว่าเกิดนําเพิ่นเพิ่นานว่า เพิ่นใไฮมูตัวหนึ่งเพิ่นปลูกไว้อยู่กกเสาทางหน้าบ้านเออเพิ่นใไฮมูตัวหนึ่งพันเมื่อใดรแหละผ่นแต่ถึงแล้วเพิ่นบาดเล็กมูมันออกแล้วมือนั้วมูแล้วก็ตุ๊บมาสั่นอีกตุ๊บถูกว่าพีว่าใดกันใดอะไรเนาะถูกมั้งเอ้าแด็กก็แล้วเล่าเพิ่นว่างใดตัวบาดเพิ่นว่าน้ำนอกว่ะหนีเด้อมูแล้ววได้ขาแล้วก็ จะกินหรือมั้งเนี่ยวาอะไรๆแบบแต่คนเราเพิ่มมาอยู่น้ำบบบนี้เนอะก็เลยตอบว่าอยากอยู่ก็อยู่อันนี้คือความโมเมนต์มาสื่อสารกันทั้งตรงไหมพี่น้องความสันอะไรกันสื่อสารทางพันความเสื่อส่วนบุคคลความเสื่อส่วนบุคคลพี่น้องเนาะน้อยชิว่าโอ้ยเสียไปแล้วยังจิเกิดได้อยู่บ่จันทร์นั่นชิมานี่อยู่บ่ยังบุไปเกิด การคนนี้เป็นความเสื่อมสมบุคคลเนาะแต่ว่าแท้จริงแล้วเขาก็แนบโเห็นบมจักโดยแม่บโเห็นบมผู้จักบู้ยังเพิ่นยังเลยนะบมมีผู้ใดได้ได้ไปทำแบบนั้นเบ็ดเดียวเขากับมืออื่นว่าผู้ว่ามันช่เกิดยังขึ้นนั่นแหลยเดียวกันมีแต่ว่าจินตนาการไปเดายื้อแจ้งว่ามีแต่ขิดหานกินโดยดิยากอย่างเดียวเนาะ เช่ไหมมาเ่อเพอดีลูกัวมาและหาแตงลูกัวกินแตงเลยแตงง่ายเนาะเอเก็มากเยพเบาก็ใช่งานมาเมื่อยพวกบาก่านกเมื่อไพเบา่งนมาเมื่อยานมาไเมื่อยอเบ็ามาเยี่ยมยานทำข้งานมไเม่อยพอก็ใช่งนมเ่จิตอางเงานบ่เคยหลากงใชขงามีกไปเมือยอเา่านมกไปเมื่ออกช่านมา้ไปมื่อาก่งานกไเอา็องนกไเคือยอเา็งานเมื่อยอบงามเมืออื็่นมันไปเไื่อเบ่เนาะ เออกินมื้อม้อนัดกินมื้อม้อนัดมื้ออื่นนี่เอาๆไปๆสิเอากัปป๋อนไปเนาะเอ้าสวัสดีเนาะสวัสดีโอยโดดๆมาๆใหม่เนาะอ้าวมาสอบ่าวสารมา่าอเด้อก็ได้สิกลับเด้มาคันเดียวกันอ่ากัก่อนบาดนี้เนาะมีแต่มื้อหน้ามื้อหน้าด้สิเข้ามาโยสดีเด้อโยอนเฮือนมกับพันีบอกเลขบ่าวลเด้ออ่า พี่น้องบอกนอนไม่ทั uh, ้งนอกตุ๊กพี่น้องเนาะโดยโอ้ยพี่น้องเนาะเนาะก็จะแขางกันเลยอ่าพี่น้องเนาะนี่จะว่าอ่ารอติดตามน้ำกันพี่น้องเนาะว่าทั้งอ่าเฮือนอ่าดวยเฮือนเนาะอ่านกตุ๊กเพันสีผากท่องมืออื่นพี่น้องเนาะว่าคนหน่อยเพคนสีผากได้หรือโบพี่น้องเนาะรอติดตามน้ำกันได้พี่น้องเด้อเนาะจะนี่กระคำเลยอ่ากลับกันเด้อนกตุ๊กเด้อ ป้าสาพ,พี่น้องเนาะสับด้วยคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะจะดีไม่เห้งทุก่านทุกคนเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้เนอนาะสบายดี